สวัสดีค่ะ ที่นี่ดาเรศผ้าทอ มาต่ออีกหนึ่งรอบ ผืนนี้เป็นมะเขือทอจก งามๆของบ้านไร่อุทัยธานีเป็นไหมทั้งผืน ผืนนี้ก็ไหมบ้านไร่เช่นกันต่อจกใหญ่มาก ผืนนี้ก็ไหมทั้งผืนต่อจกใหญ่อีกเช่นกัน สวยงามมากๆเลย ที่ดาเรศผ้าทอ สวยจริงส่งจริงต้องดาเรศผ้าทอ ผืนนี้ก็สวยมาก เป็นไหมน้ำปาดของอุตรดิตถ์สวยมากๆเลย ผืนนี้บัวคว่ำบัวหงาย จกใหญ่มากของบ้านไร่อุทัยธานี สวยจริงๆเลย ผืนนี้เป็นไหมแกมฝ้าย งานเย็บกระดูกงูเย็บมือทั้งผืนที่บ้านไร่อุทัยธานี ดาเรศอยู่ใกล้ๆวัดท่าซุงแค่2 นาทีขับรถ มากราบหลวงพ่อฤาษีลิงดำแวะมารับผ้างามๆกลับบ้านได้เลยค่ะ ผืนนี้ก็ไหมแกมฝ้าย ต่อจกใหญ่มากย้อมสีธรรมชาติ สีชมพู จกใหญ่มากสวยมากจริงๆ ผืนนี้เป็นมัดหมี่ไหม งานเย็บมือเย็บกระดูกงูทั้งผืน จกสวยงามมากวิจิตรผ้าสวย ผ้าดี งานแน่น ต้องดาเรศผ้าทอ เกรดพรีเมียม สวยจริงส่งจริงต้องดาเรศผ้าทอ ผืนนี้ก็สวยเป็นงานเย็บกระดูกงู เป็นไหมแกมฝ้ายงานคุณยายอายุ80กว่าทอ หมดรุ่นนี้ไม่มีแล้ว ควรเก็บสะสม สวยจริงๆเลย ไหมแกมฝ้ายชุดนี้ เป็นงานคามจกไหม ทอมืองานมือ เกรดพรีเมียม สวยจริงๆเลย ของดาเรศผ้าทอมีแต่งานสวยๆ งานแน่นๆ สนใจทักเลย 086 658 4526 ที่ดาเรศผ้าทอ อยู่เป็นโฮมสเตย์เล็กๆ ชื่อบ้านเรือท่าซุง มาพักโฮมสเตย์แล้วก็รับชมซิ่นสวยๆ รับกลับบ้านได้เลยค่ะ ไหมแกมฝ้ายค่ะ ชุดนี้สวยมาก ไหมแกมฝ้าย จกใหม่ทั้งผืนเป็นงานคาม สวยมากงานวิจิตรคุณยาย80กว่าทอ สวยจริงๆ ผ้าไหมดาเรศของลาวครั่งบ้านไร่อุทัยธานี ชุดนี้ไหมกาฬสินธุ์บ้านโพ สวยมาก ย้อมสีธรรมชาติ งานวิจิตร สวยจริงๆเลยที่ดาเรศผ้าทอ สวยจริงส่งจริงต้องดาเรศผ้าทอนะคะ อ้าว ขอเบอร์โทรอีกที 086 658 4526 โทรสั่งเลย โอนเลย ส่งเลย ที่ดาเรศผ้าทอ อยู่ใกล้ๆวัดท่าซุง แค่2นาทีขับรถ มีผ้าให้ชมเยอะแยะทุกภาคเลย ไหมแกมฝ้าย ผ้าไหม งานสวยเกรดพรีเมียม ต้องดาเรศจริงๆ อ้าว ขอเบอร์โทรอีกที 086 658 4526 ผืนนี้เป็นมัดหมี่จกไหม ย้อมสีธรรมชาติสวยมากๆเลย ดาเรศขอลาเพียงเท่านี้นะคะ สนใจติดตามเพจได้เลยค่ะ ดาเรศผ้าทอลาวครั่ง ขอบพระคุณมากนะคะ เสียงไม่เพราะ เสียงคนบ้านนอกอย่าว่ากันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 18 เดือนกรกฎาคม 63 สวัสดีค่ะ ที่ดาเรศผ้าทอ